สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ครับกะสิมาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับรางอาหารที่ผมเฮ็ดเองนะครับ เป็นแบบว่าช่างจำเป็นเนาะ ก็เอาเศษไม้เหลือใช้นี่แหละนะครับ เศษไม้เหลือใช้ที่มีอยู่นะครับ เอามาเฮ็ดนะครับ ก็บ่ได้เสียเงินพอบาทนะครับ ตะปูก็ตะปูเหลือนะครับ พวกตะปูเหลือแหน่ก็บ่ได้ใช้ครับ ส่วนมากก็ใช้แต่ตะปูนี่แหละนะครับ ตะปูตอก แล้วไม้นี่มันก็มีอยู่แล้ว ทั้งไม้แป้นแอ้มแหน่ แป้นปูแหน่ที่มันเหลือนะครับ ความยาวมันบ่ได้ ก็ตัดเอามาต่อนะครับ ตัดต่อเอามาเฮ็ดเป็นรางอาหารนะครับ รางหญ้านะครับ ก็ความกว้างประมาณ 70 เซนนี่แหละนะครับ 70 เซน ความสูงก็ประมาณ 70 เซนด้วยกันนะครับ และความยาวนี่น่าจะประมาณ2เมตร 50 นะครับ ผมบ่ได้วัดนะครับ คือบ่ได้วัดก็คือกะเอาเลยนะครับ นี่ครับ ก็เศษไม้ที่เหลือนี่แหละนะครับนี่ <laughs> ไม้หน้าสามแหน่ แป้นปูแหน่ แป้นปีกแป้นแหน่นี่นะครับ เอามาเฮ็ดพอได้ใส่หญ้าใส่เฟืองให้กินนะครับ นี่ครับ ก็ช่วงนี้ก็ว่างนะครับ ฝนตก ฝนก็บ่ตก ฝนเซาตกแล้ว แต่ว่าน้ำท่วมนะครับ ก็บ่มีเวียกก็นี่แหละครับ ลองมาเฮ็ดรางอาหารเบิ่งนะครับ รางหญ้ารางหยังเบิ่งนะครับ นี่ครับ ขอบๆ นี่ก็เอาแป้นแอ้มตีนะครับ ตีพอได้ พอบ่ให้หญ้ามันเหี่ยนี่แหละนะครับ ก็ดีกว่าบ่เฮ็ดอยู่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เฮ็ดอีกบ่ได้เฮ็ดครับ เอาไปวางกับพื้นเลยนะครับ รู้สึกว่ามันกินลำบาก กินลำบาก แล้วก็มันใกล้กันกับแตงกวาแตงไทยนะครับ อันนี้คือก้อนเงินก้อนทองนะครับ ฝั่งของแตงกวาแตงไทยนี่เดี๋ยวก็สิเฮ็ดคือกันนะครับ แต่ว่าไม้ก็เบิดละ เดี๋ยวหาไม้ก่อนนะครับ หาเศษไม้ก่อน นี่ครับ โอ้ย หวงหญ้า นี่แหละครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ ต้นทุน 0 บาทเลยนะครับ ก็เอามาประยุกต์เอา เอามาดัดแปลงเอานะครับ พอได้เป็นรางอาหารแบบง่ายๆ นะครับ ไผก็เฮ็ดได้ครับ คือผมบ่ช่างจั่งซี้ ผมก็ยังเฮ็ดได้เนาะ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ พอใจอยู่ โอเคครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ